กี่ปีผ่านไปก็ยังนิยมใช้ไม่เคยเปลี่ยนนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเซลออนจากร้าน W Used Car สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ออนมีแนะนำ4ประตู 4นะคะของเบนซ์อีซูซูค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max 3.0 LS นะคะ เป็นตัว Navi ค่ะ ตัว 4 ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2009 ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวกรอบไฟจะเป็นแบบข้าวหลามตัดค่ะมี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาพร้อมนะคะ ยางอะไรก็คือดอกยังหนาๆอยู่เลยค่ะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีโครเมียมตัดกับดำนะคะ ตกแต่งสัญลักษณ์ W Used Car ให้ค่ะ บันไดข้างมีมาพร้อมค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันค่ะ ถึงจะเป็นรถปี 2009 นะคะ แต่ภายในบอกเลยค่ะว่ายังใหม่มากเลยค่ะ ทางร้านทำความสะอาดใหม่ให้หมดทั้งคันเลยนะคะ หุ้มเบาะใหม่ให้ค่ะคุณลูกค้า พวงมาลัยก็คือยังสวยสวยทุกจุดค่ะ บอกเลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงด้วยค่ะ เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวนะคะ หรือว่าวัยรุ่นจะนำไปแต่งซิ่งในออนแนะนำคันนี้เลยค่ะ ช่วงล่างนะคะ ทางร้านพ่นกันสนิมใหม่ให้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าดูตัวห้องโดยสารได้ค่ะ ตัวพรมนะคะ ทางร้านแถมไปให้ค่ะคุณลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยค่ะ ราคาเจ้าตัวคันนี้ก็ไม่แรงเลยค่ะ อยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะโทรหาออนได้ค่ะที่เบอร์โทร 0981201346 ค่ะ สามารถนัดทดลองขับดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ร้าน W Used Car สุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับวันนี้ออนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ